สัมภาษณ์
อ่ะเอใส่มาแนะนำตัวนางงามคนไหนอีกคะส่งกี่คนในปีนี้ส่งกี่คน
ปีนี้ส่ง2 คน
คนแรกแนะนำตัวไปแล้วหรืออีกคนนึงยังไม่เคยแนะนำ
เหลืออีกคนนึงไอคนนี้น้องใหม่ไฟแรงกำลังจะเกิดเป็นเด็กนครพนมเพิ่ง
นะ
import มา
จริงเหรอ
นะเดี๋ยวเราจะมาลองกลืนกันว่าน้องเขาจะอยู่หรือจะไป น้องเขาจะกิน อะไรกินไอโอดีนกินขี้หรือกินหญ้า ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยเป็นกรรมการให้หน่อยนะคะเราจะ test ซ้อมใหญ่ก่อนเราจะขึ้นทิฟฟานี่
แล้วน้องอยู่ไหน
น้อง confirm จากนครพนม
น้องอยู่ไหนตอน ไม่น้องตอนนี้น้องอยู่ไหน
นี่ไง
อ๋อมาแล้วมาแล้ว ตาย
อ่ะหนูแนะนำตัวเลยลูก
สวัสดีค่ะคณิสอนสวนเจริญค่ะ น้องแนตตี้ค่ะ มาจากเรณูนครค่ะ จังหวัดนครพนมค่ะ
หนูมีความมั่นใจแค่ไหนจ้าวันนี้
100%ค่ะ
เคยมีคนทักหนูว่าหนูเป็นผู้หญิงจริงๆไหมจ๊ะ
ไม่เคยค่ะ
ให้น้องเอาไปผมหน่อยได้ไหมเผื่อมีแบบ
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งขัดฟิวสิ
เข้าวัน อ๋อเหรอ
ตอนนี้หนูมีแฟนแล้วเหรอจ๊ะ
ไม่มีค่ะ ตอนนี้แต่ว่าเคยมีค่ะ
หนูจบการศึกษาอะไรจ๊ะ
เทคโนโลยีธาตุพนมค่ะ ปวช ค่ะชั้นปวช ค่ะ
มีแฟนครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่จ๊ะ
ตอนอายุ 20 ค่ะ
ถ้าหนูพลาดหวังในการประกวดครั้งนี้ปีหน้าหนูจะมาไหมจ๊ะ
ปีหน้าหนูขอพักสักปีนะคะเพื่อปรับปรุงตัวเองให้ดูดีขึ้นค่ะ
กรรมการเหี้ยมากเลย
แล้วปีถัดไปค่อยว่ากันอีกทีค่ะ
โอเคจ้ายังไงขอให้หนูโชคดีจ้า
ขอบคุณค่ะ
มีอะไร
แนะนำลูกน้องเขาหน่อยสิเออ
แนะนำใหม่ ฝากเนื้อฝากตัวให้น้องเขาด้วย
ก็โอเคอะนะ
กับน้องแซมมี่ล่ะคะ
ถ้าเปรียบเทียบกับน้องแซมมี่ที่
แซมมี่ไม่ไหวแซมมี่กินหญ้า
ลูกทางเหรอ <laughs>
แซมมี่ไม่ไหวอันนี้ก็โอเค
แซมมี่ต้องปรับ
เหรอ
แซมมี่ต้องปรับปรุงตรงไหนคะ
และเนี่ยแซมมี่หล่อนเป็นคนปั้นนะ
ต้องกินไอโอดีนเยอะ
แซมมี่นะทำหน้าทั้งหน้าเกิดใหม่
<laughs>
โบไม่รับ ๆแล้วไอ้โบ
โบท็อกยังไง15 ขวดทั้งตัว
เหรอ
ไม่ช่วยหมอฉีดโบท็อกจะเป็นลมอ่ะหมอฉีดโบท็อกที่คลินิกหมออ๋องไม่เป็นลม
ไม่แนะนำน้องอะไรเขาหน่อยนะแนะนำน้อง
อะไรนะ
ให้เขาเวลาดรเสรีสัมภาษณ์เวลาเดินทำยังไงท่วงท่าใกล้ถึงแล้ว
ใช้ได้แล้วฝึกอีกนิดนึงคิดว่าไม่น่าจะพลาดหวัง
ลองให้นางให้ลองเดินมาแล้วแนะนำตัวใหม่ไหมลองเดิน
แนะนำตัวใหม่แนะนำตัวใหม่
มาก่อนเดินตั้งแต่ไกลๆเดินดูเดิน ไปหมดกู จะไม่ต้องไกลๆ
อ่ะมานี่สัมภาษณ์แม่ลูกจะทำ
ชอบจุดกรรมการเนี่ย
กรรมการขอเดินเองความคันอีดอก <laughs>
นั่ง สัมภาษณ์
เอใสจะเดินแล้วค่ะ อุตาย นางงามเก่าแล้วจ้า
จี
แนะนำตัวจ้า
นวลจุรีพัฒนาภูสิทธิ์จากเชียงใหม่ค่ะ
จบการศึกษาอะไรจ้า
ปริญญาตรีค่ะ
โอ้โห
มีกองเชียร์ด้วย
มีกองเชียร์ด้วยนะคะ
ถามมาสิคะ
ไม่ทราบว่า จบการศึกษาอะไรเมื่อกี้จะไม่ได้ยิน
ปริญญาตรีค่ะ
สาขา
เพศศึกษาค่ะ
โอ้โห แล้ว
major ซิฟิลิสและกามโรคค่ะ
และตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เหรอคะทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟร้านกุ้งกระทะค่ะ
เยอะจนไม่มีแฟนคลับในโซเชียลเคยแอบถามหลายครั้งว่าทำไมพี่เอ๋ใส่ในชุดแบบนี้
อันนี้คือชุดล้างรถค่ะ
เธอนี่เชื่อไหมมีคนน้องออยเคยถามว่าหนูอยากจะถามว่าพี่เอ๋เนี่ยเขาใส่ชุดมากินข้าวจริงๆเหรอหนูตกใจ
อ่ะดูก่อน
อันนี้คือหลังจากที่น้องเอ๋เลิกงานแล้วนะคะน้องเอ๋จะใส่ชุดนี้ฟิตเนสและล้างล้อรถค่ะ
ซูมชุดใกล้ๆซูมใกล้ๆมัวจะได้เห็นรายละเอียดเงินล้าน
อันนี้คือชุด
ชุดเงินล้าน
เป็นผ้าคีริ้วห่อทอง
บอกให้สัมภาษณ์ทิฟฟานี่เร็วๆ
แล้วจะถามอีกว่าคุณมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนกับการประกวดครั้งนี้คะ
มั่นใจแต่ไม่มั่นหน้ามั่นหน้าแต่ไม่มั่นขาถ้าไม่มั่นใจก็ไม่มาขอบคุณค่ะ
นี่และมีแฟนคลับอยู่คนหนึ่งเขาพูดว่าอยากจะรู้ว่าพี่เอ๋เนี่ย ตอนที่ว่าอยู่เชียงใหม่เนี่ยอยู่คณะโชว์อะไรบ้าง
อยู่คณะ Fascination คณะแรกค่ะ
คณะของพี่หน่องเหรอ
คณะของพี่หน่องไม่เคยอยู่ค่ะ
<laughs> และประกวดครั้งแรกได้ที่ไหนคะ
ประกวดครั้งแรกวัดท่าใหม่อีตอนม.2 ได้ที่1ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นอายุ14ค่ะ
และตอนได้มีทิฟฟานี่
เดี๋ยวก่อนค่ะนั่งรถเมล์ไปประกวดค่ะ แล้วรถเมล์จอดส่งแม่ค้าที่ตลาดก็เลยตะโกนถามแม่ค้าว่าป้าป้ามะเขือยาวโลเจ้า
รถแดงรถแดง
นั่งสี่ล้อแดงไปประกวดค่ะ
อ่ะก่อนจะยืนยันขอคำถามเดียวคือตอนที่เป็นเกณฑ์ทหารน่ะออกมายังไงจากบ้านแล้วทำยังไงบ้างก่อนออกมาจากบ้าน
ตอนออกจากบ้านนะคะก็ใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบให้พ่อแม่เขาดีใจ
หน้าแต่งไหม
หน้าไม่แต่งแต่พอออก
ไม่มั่นหน้าล่ะไม่แต่งหน้ามาเลย
พอถึงสถานที่เทศบาลที่จะเกณฑ์ทหารเท่านั้นสยายผมเสื้อสายเดี่ยวกระโปรงสั้น รุ่นพี่บอกว่าอีเอ๋มึงอย่าไปเข้า <laughs> มึงอย่าไปเข้าแถวเคารพธงชาตินะก็ไม่เข้า
แล้วแต่งหน้าหรือเปล่า
ซอฟเบาๆสมัยนั้นไม่มีลิปกลอสลิปทาบ้านแล้วแดงตลาดลิปมันแล้วแดงตลาดเขาเรียกว่าทาบ้านแดงตลาดค่ะ
อ๋อ
เป็นซองเหรอ
สัตดีว่าไงสัตดี
สวยจังเลยอะน้องแล้วโดนถามว่าแล้วหมอเขาก็ถามว่า จะให้พี่เขียนว่าอะไรช่วยเขียนดีๆแล้วกันนะคะ พี่ที่เป็นหมอเขียนว่าไงรู้ไหมไส้เลือดลงถุง
จริงเหรอ
เอา
อ่ะอันนี้คำถามเกี่ยวกับนางงามอยากรู้ว่าได้ลองมิสทิฟฟานี่เนี่ยปีอะไรคะ
ปี1999ค่ะ
อ๋อที่ปีที่โกได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผ่านมากี่ปีแล้วคะ
ผ่านมา10 กว่าปีแล้วค่ะ
และได้อากาซาที่เท่าไหร่คะ
ปี1999หลังจากนั้นอีก1 เดือนประกวดอาคาซ่าต่อ
โอ้โหเห็นไหม
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจไปประกวด ตั้งใจเป็นพี่เลี้ยงของนิพาแต่พี่อ่านจับขึ้นจะดีเหรอพี่อ่านขึ้นไปเถอะอีเอไม่เสียหายแล้วหนูตกล่ะไม่ตกหรอกว่ะ
เออ
อ่ะขึ้นก็ขึ้น
อยากรู้ว่าและฮะแล้วก็อยากรู้ว่าพอหลังจากนั้นก็ไม่ได้ขึ้นที่ไหนเลยใช่ไหมคะเวทีใหญ่
ปีองค์พระบาท
เวทีใหญ่ไม่ขึ้นไหนเลยขึ้นในงานวัดงานวาก็ได้บ้างตกบ้าง
อ่ะสโลแกนสุดท้ายดีกว่ามัน
สโลแกนสุดท้ายให้เกี่ยวกับพวกนางงามที่ว่าน้องใหม่ไฟมาแรงอะไรเงี้ย ให้คำนิยามหรือว่าเพราะเราเป็นนางงามรุ่นพี่ถูกไหม
พวกหล่อนไม่เหนื่อยกันบ้างเหรอพวกหล่อนไปประกวดนางงามอ่ะโอ้โหยืนจะตัวโคตรตัวแข็งฉันก็ลงมาลงเวทีมาจะเป็นไข้
ประกวดตั้งแต่อายุเท่าไหร่พูดเลย
ฉันประกวดตั้งแต่14
จนถึงอายุ
37
วางมวยใช่ไหม
ยัง30ยังแจ๋วทุกเวทีขอขึ้น
เดี๋ยวรอเชียงใหม่จัดประการประกวด40ยังแจ๋ว
เอา30ยังแจ๋ว40ยังอยู่50ยังไหว60ยังไม่ไปค่ะ
และ สรุปแล้วจะมาสัมภาษณ์น้องคนใหม่หรือว่าสัมภาษณ์เอเนี่ย
สัมภาษณ์เอ๋อายิงคำถามมาเลย
อ๋อเหรอ และอยากรู้ว่านางเคยขึ้นเราจำได้เพราะที่ไปดูเหมือนกันนางงามที่โดมจำได้ไหมเพื่อน
โกลเด้นโดม
ถูก
ตบ
ปีพุทธทองพุทธทอง
ปีนั้นแอนฟรีแมนได้
ได้รอง
ลองที่หนึ่งใคร
ที่1สุธรรมศาสตร์ที่2 แอนฟรีแมนที่3 ป้าทอม
ถูก ที่สามพี่ทอม ถูกเหรอและเอใส่ตุ๊บรอบแรกเลยเหรอ
ตบ10ยังไม่เข้าเลย
แต่ตอนนั้นเพื่อนสาวยืนยันได้ว่าเอใส่สวยมาก
ก็ไม่รู้ว่าตุ๊บไปแล้วสวยไม่สวยก็ตุ๊บไปแล้ว
คนสวยสวยคนสวยเยอะมากนะปีนั้นน่ะ
สวย
แต่น้องแอนได้ที่สองเพราะนั้นน่ะเหมือนอะไรเหมือนใครเหมือนใคร
เธอเหมือนโยโย่สวัสดีเหมือนจริงๆเธอสวยจริงๆ
ถูก แต่ตอนนั้นใครสวยกว่ากันโยกับแอนกับเอ
สวยคนละแบบ
โยโกะ
ถ้ารับหลังมันมีกล้องโยกับเอใครสวยกว่ากันแอนกับเอใครสวยกว่ากัน
ก็เอ๋สิ
จริงเหรอ
ไอ้ยิงคำถามพี่ปณีเลยพี่ปณีพี่ปณี
อ่ะเหลืออีก1 นาทีเท่านั้น อยากจะถามว่า
แนะนำตัวทิฟฟานี่ค่ะ
แนะนำตัวกัน
แนะนำตัวทิฟฟานี่คือทิฟฟานี่เอาเหมือนที่ประกวดทิฟฟานี่กับโกเลย
อ่ะ เอาแบบว่าตอนเขา
คำถามรายงานตัวเลยสิรายงานตัวเลยตอนที่ประกวดทิฟฟานี่
สองคนสุดท้ายก่อนสองคนสุดท้าย
ณัฐพรพรพรหมเทพจากภูเก็ตค่ะ
เอ้าเขาถามตอบแค่นี้เหรอ
อะไรมึงก็ถามมาสิ
อ๋อ จะถามว่า
อย่าด่าดรเสรีสิ
ถ้าคุณตกคำถามคุณตกคุณคิดยังไงถ้าคุณได้รับตำแหน่งอ่ะ
ตอนแรกก็ต้องดีใจสิคะได้ตำแหน่งใครบ้างมันจะไม่ดีใจ
จริงเหรอ
ขั้นต่อไปรับซอง ขั้นต่อไปแบ่งเงินกับพี่เลี้ยงขั้นต่อไปก็อาบน้ำและนอน
สมัยก่อนมีเสื้อไหม
ไม่มี
เดี๋ยวนี้เขาดีนะเขาอยากได้เสื้อที่ฟ้าก็เลยเสียเงิน 5,000
สมัยก่อนฉันนั่งสองแถวอย่ะพี่ไปลงหน้าทิฟฟานี่นะแทนที่มันจะจอดข้างล่างมันไปจอดข้างในกูอาย
เหลือเวลาแค่อีก40 วิให้ความนิยามแล้วก็เกี่ยวกับนางงามนิดนึงให้พวกน้องๆเลยเข้าอ่ะ20 วิแล้วอ่ะ
อ่ะประกวดไปเถอะหนูยามเราเกิดมาสวยเนาะก็ประกวดไปเถอะ นะฮะ
มีอะไรฝากถึง
การประกวดนางงาม
น้องแซมกับน้องแนทบ้าง
การประกวดนางงามคือใบเบิกทาง
อ่ะ อีก 10 วิขอให้น้องแซม
คือใบเบิกทางของชีวิตทำให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆและพบเจอคนมากขึ้นยังไงขอฝากน้องแซมแรมโบ้และน้องเนตตี้หน่อยค่ะ นางงามจากนครพนมค่ะ